เอาละครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผม ZixmaOne และนี่คือเกม Diablo Immortal นั่นเองนะครับ อยู่กันเซิร์ฟ C และตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟ Enigma ครับ ในวันนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าระบบลอตเตอรี่ของเกมนี้คืออะไร พูดถึงลอตเตอรี่มันก็คือระบบเสี่ยงโชคอะเนาะคำว่าลอตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องระบบลอตเตอรี่นี้กันนะครับว่าลอตเตอรี่ทำอะไรได้นะครับ ซึ่งระบบนี้สำคัญมากนะครับ ก่อนที่เราจะได้ quest เยอะแยะมากมายนะฮะเราจะต้องผ่านระบบตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมต้องขอแนะนำร้านเติมเกม PowerPay เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ เพื่อนๆดูแพ็คที่หน้าจอได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆเติมเองในเกมเนี่ยนะฮะมันจะแพงมากๆนะครับ อย่างแพ็คสุดท้ายเนี่ยราคา สามพัน กว่าบาทเนี่ยลดเหลือ สองพันสี่ร้อย บาท แล้วเจ้าตัวเพจของ PowerPay เนี่ยเป็นบริษัทนะฮะน่าเชื่อถือแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เปิดบริการมาแล้วกว่า ห้า ปี ฝากร้านด้วยนะ ทุกแพ็กเกจทักได้ราคาถูกครับ เอาละครับเพื่อนๆ เริ่มต้นของ quest ลอตเตอรี่นะฮะลอตเตอรี่เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาจะเปิดเป็นเวลาเวลาไปนะ ซึ่งเรื่องเวลาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ฮะ รอบแรกนะครับจะอยู่ที่เที่ยงวันรอบสอง หกโมงและรอบสุดท้ายนะครับ รอบสามทุ่มนะครับผมมันจะเปิดเป็นเวลานะฮะเมื่อ quest เปิดขึ้นมานะครับเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับเป็นรูปอันนี้เป็นรูประฆังปะนะน่าจะเป็นระฆังนะครับว่าเราคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะบอกว่า The Shadow Lottery has begun ตรงนี้นะคือ quest Lottery นั่นเอง ให้เราคลิกไปเลยนะครับอ่าคลิกไปอย่างนี้นะฮะแล้วตัวเราก็จะเดินไปแบบนี้เลยนะครับอ่าเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนจะถึงจุดที่เป็น quest Lottery นั่นเองนะก็คือ quest ตรงนี้สังเกตนะครับเพื่อนๆมันจะมีเวลาบอกเห็นไหมฮะอ่าเวลาตรงนี้นะครับคือเป็นเวลาบอกสำหรับการแจ้งว่าเราจะถูกลอตเตอรี่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็นับถอยหลังเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เนี่ยเราวิ่งมาตรงนี้แล้วเราก็นี่ครับไม่ใช่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ข้อสองนะจะเป็นข้อหนึ่งนะครับ enter lottery ตรงเนี้ยพอ คลิกไปปุ๊บนะอ่ะเท่ากับว่าตอนนี้เราสมัครลอตเตอรี่แล้วพอคุยอีก
Your name has been entered into
ครั้งปุ๊บก็ไม่มีให้เลือกแล้ว
Your name has been entered into the lottery.
นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องรอเวลาหมดนะครับ เพื่อที่จะได้ในส่วนของลอตเตอรี่นั่นเองว่าเราจะถูกลอตเตอรี่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเราไปดูภาพย้อนหลังเลย ณ ปัจจุบันเนี่ยผมได้ถูกลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันสามารถทำได้เรื่อยๆเลย เพราะมันจะได้ชิ้นส่วนตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดภายหลังกันว่าชิ้นส่วนตัวนั้นคืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าถ้าถูกลอตเตอรี่มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูดังหน้าจอนะฮะ ถ้าเพื่อนๆถูกลอตเตอรี่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเมล Shadow Lottery Winner นะฮะ ดูรายละเอียดเมลกันนะครับว่าเมลมันบอกอะไรนะฮะ นี่ฮะในรายละเอียดเมลของ Shadow Lottery Winner นะฮะ เดี๋ยวให้เรากลับไปหาตัว เอ็น พี ซี ตัวเดิมเพื่อที่จะทำ quest ส่วนของลอตเตอรี่ต่อนะครับ นี่ฮะอ่าแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ในส่วนของเมลลอตเตอรี่เนี่ยนะครับ เท่ากับว่าอ่ะเราต้องรอรอบใหม่ตามที่ผมแจ้งไว้ต้นคลิปว่ามีรอบอะไรบ้างนะครับ แล้วมันจะมี quest โผล่ขึ้นมานะครับอ่ะถ้าไม่มี quest โผล่แสดงว่ามันทำไม่ได้แล้วนะครับ ต้องรอวันถัดไปนะฮะ ก็อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ต่อเนื่องจาก quest ที่เรา winner แล้วเนี่ยเราจะได้อะไรนะฮะนี่ฮะหลังจาก winner แล้วเราก็ต้องเดินเข้าไปหา NPC ที่ตัวเดิมนะครับมันจะมี quest โผล่ขึ้นมานะครับอ่ะ NPC มาแล้วนะฮะ เราก็คุยกับ NPC นะครับอ่าแล้วเสร็จแล้วก็นี่ฮะ
Hoping to become a shadow. We will randomly select Kang.
เลือก Shadow Metal ตรงนี้นะฮะ
Congratulations on winning the
อ่าพอเลือกไปปุ๊บจะปรากฏ quest ขึ้นมาต่อเนื่องครับอ่าให้เราทำตาม quest นะฮะหลังจากเราคุยกับ NPC เสร็จจะขึ้น quest ในส่วนของ Shadow Metal ตัวนี้นะฮะก็ให้เราเข้าไปที่ตรงนี้นะครับที่ผมกำลังจะเข้าไปเนี่ยนะครับที่เวลาเราคลิก quest อ่ะตัวเราก็จะไปหยุดที่หน้าประตูตรงเนี้ยแล้วก็คลิกเข้าไปนะฮะ นี่ครับถ้าเราคลิก quest ต่อเราก็จะเดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเรื่อยๆจนเจอ NPC ตัวแรกครับมันเหมือนกับว่ามันเป็นการเปิดระบบก่อนนะฮะ เปิดระบบ เข้าครั้งแรกจริงๆมันเป็นอ่าอย่าง NPC ที่เราคุยเนี่ยมันจะเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับเป็น dungeon เป็นชั้นไปนะครับแล้วก็จะเอาไว้ up rank นะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะเรามาพูดถึงเรื่อง Shadow หรือเรื่อง Lottery กันก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนของ quest แรกนะครับเราก็จะมาตีมอนตรงนี้ก่อนนะซึ่งมันง่ายมากนะฮะ ก็เนี่ยเดี๋ยวมีมอนลงมาอย่างเงี้ยเราก็ตีไปฮะอ่ะตีไป นะครับไม่ยากไม่ยากครับตรงนี้ นะฮะ ก็ตีไปให้จบดันนะฮะแล้วตัวเราก็จะเด้งออกมาแล้วเราก็จะไปสู่ NPC ตัวถัดไปนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปเลยแล้วกันนะฮะเมื่อผ่านดันสักครู่นะครับเราก็จะเปิด quest อีก quest หนึ่งมานะครับที่ Shadow Metal เหมือนเดิมนะฮะหัวข้อ quest แล้วก็มาอ่ะคุยกับ NPC ตัวนี้ต่อนะฮะแล้วเขาก็จะ warp ให้เราไปอีกดันหนึ่งเหมือนกันนะครับเหมือนแบบเป็นแนะนำดันนะครับแนะนำไกด์เฉยๆอันนี้เป็นเกี่ยวกับ Wall Wall Rider นะฮะแล้วก็เข้าไปนะฮะก็เป็นคล้ายๆดันเหมือนกันครับก็ตีไปเรื่อยๆครับอันนี้เป็น quest ของลอตเตอรี่อยู่นะยังไม่จบนะฮะส่วนตัว quest อ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับดันให้เราตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบ quest นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราผ่านในส่วนของลอตเตอรี่ที่เขาแนะนำตอนเนี้ยที่กำลังเป็นแนะนำอยู่มันจะเป็นอีกดันหนึ่งให้เราลงสี่คนเลยนะครับ อ่าดันก็จะยากกว่านี้นะอันนี้มันง่ายๆอันนี้เป็นระบบแนะนำอยู่ครับ ผมจะตัดไปจบเลยแล้วกันนะฮะอันนี้ไม่ยากครับก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วเก็บผงไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ผ่านนะฮะอ่ะเมื่อผ่านแล้วนะครับก็ตามกันต่อที่ Shadow Metal นะฮะ quest นี้นะฮะยังอยู่นะเราก็จะได้เจอกับ monster สามตัวแล้วครับตรงนี้ก็ถือว่าใกล้จะจบ quest แล้วนะฮะ ก็วิ่งมาครับวิ่งมาเรื่อยๆนะฮะอย่าเพิ่งไปสนใจ NPC ตัวอื่นด้านใน Shadow นะเราก็คุยนะฮะอ่าตัวนี้นะครับคือตัวที่ให้เราไปตี monster สามตัวนะมันจะส่งเราไป dungeon นะฮะซึ่งไม่ยากเหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะอ่ะเมื่อเข้ามาในดันจะเห็น monster สามตัวเนี่ยนะครับเขาจะค่อยๆแบบ กลายเป็น monster แล้วก็แบบจะตีเรานะครับเขาจะถูกแบบ starve ไว้ก่อนนะตอนแรกนะฮะค่อยๆมาทีละตัวทีละตัวแล้วก็ฆ่าไปนะครับไม่ยากนะตรงนี้ฆ่าให้ quest ขึ้นสามทับสามนะครับเมื่อฆ่าครบแล้ว quest ก็จะผ่านแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็คุยกับ NPC เพื่อไปจบ quest กันนะครับแล้วเราจะได้ชิ้นส่วนมานะฮะนี่คือตรงนี้นะครับอ่าจริงๆได้อันเดียวนะฮะแต่ว่า quest ครั้งแรกอ่ะมันได้สองอัน นะฮะอ่าหรือว่ามันสุ่มผมไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็ออกไปนะครับเสร็จแล้วพอออกมาคุยกับ เอ็น พี ซี ใช่ไหมครับเขาก็จะให้เราใช้ไอเทมตัวนี้นะครับเขาจะสอนเรานะครับแล้วก็กด navigate นะครับเสร็จแล้ว เขาก็จะให้ใช้ไอเทมตัวนี้เพื่อที่จะจอยในส่วนของ Shadow นะครับอ่ากดอย่างนี้นะฮะคุยกับ เอ็น พี ซี นะฮะแล้วกดจอยแบบนี้เลยใช้ หนึ่ง ชิ้นนะฮะไอเทมตัวนี้ที่เรา drop มาจากกล่องเมื่อกี้นะครับสองอันนะฮะหนึ่งชิ้นเพื่อจอย Shadow นะครับ เมื่อเรากดจอยปุ๊บเราจะได้จอย Shadow นะครับเสร็จแล้วก็จะมีระบบต่างๆมากมายเลยนี่ฮะเป็นระบบให้จอยนู่นจอยนี่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของระบบอัพ rank ในส่วนของ rank Shadow หรือ rank อะไรสักอย่างครับที่อยู่ใน Shadow เนี่ยแหละฮะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นแล้วก็จะมี quest นู่น quest นี่ quest นั่นทำให้เป็นทางเลือกที่เราต่อวันอะนะครับได้ เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นต่อวันนะฮะนี่นะฮะแล้วก็จอยไปนะครับทำนู่นทำนี่นะฮะก็มีสัญลักษณ์นู่นนี่นั่นผมก็เผาแล้วก็แบบขีดๆหมดเลยผมก็ไม่รู้ตรงนี้มันทำอะไรผมก็กดมั่วเลยนะฮะจนมันเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะฮะผมก็ได้อ่ะเรียบร้อยนะ quest นะฮะมันก็จะเปิด quest ระบบเรื่อยๆนะอันนี้คือตอนนี้เราจอย Shadow ได้แล้วนะฮะเอาเป็นว่าเจ้าตัวระบบหลังจากนี้นะครับคือระบบต่างๆที่อยู่ใน Shadow หลัง quest Lottery นะครับเดี๋ยวถ้ามันมี quest อะไรยากๆเดี๋ยวจะทำไกด์อีกทีแล้วกันนะครับว่าเจ้าตัวระบบใน Shadow อ่ะมันมีระบบที่มันยากๆนั่นนะมันทำยังไงนะครับส่วนระบบอื่นๆผมว่ามันง่ายเพื่อนๆน่าจะเข้าใจได้ง่ายๆนะฮะตรงนี้นะครับอาจจะไม่ทำออกมานะฮะแต่เข้า Shadow ให้ได้นะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆไปถูกลอตเตอรี่ให้ได้ก่อนเนี่ยฮะเปิดปุ๊บก็ได้เห็นไหม damage ได้ defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ระบบ rank นะฮะ ระบบ rank ตรงนี้เป็นระบบแบบเอาไว้ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นนะใครที่ยังไม่ได้เข้า Shadow ก็ต้องบอกได้เลยว่าอดรับ buff ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องทำเรื่องลอตเตอรี่นะฮะแล้วต้องขออธิบายอีกนิดนึงนะหลังเราทำลอตเตอรี่เสร็จแล้วอ่ะจริงๆเราสามารถทำ quest ลอตเตอรี่ต่อได้นะครับอ่าเวลาเรามาทำ quest ลอตเตอรี่ถ้าเราถูกรางวัลลอตเตอรี่อ่ะเขาจะให้ไปเข้าไปตีมอนสามตัวเพื่อที่จะได้รับเจ้าหินที่เราเปิดกล่องมาที่ให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยครับที่มันเป็นหินจอย Shadow อ่ะเขาบอกว่าหินตัวนั้นนะครับถ้าเราได้รับอีกคือเราจอยไปแล้วไงได้รับมาอีกแล้วเราไปทำอะไรล่ะก็หินตัวนั้นนะครับมันเอาไปใช้สำหรับชวนคนที่ไม่ถูกลอตเตอรี่นะครับอันนี้ฟังดีๆนะชวนคนที่ไม่ถูกลอตเตอรี่ให้สามารถเข้า Shadow ได้แสดงว่าเพื่อนๆคนที่ถูกเราชวนโดยใช้หินที่ได้จากการถูกลอตเตอรี่ของเราอะนะครับจะสามารถไม่ต้องทำ quest ลอตเตอรี่ก็ได้ให้ผ่านเข้าไปสู่ Shadow ได้เลยครับ Shadow เนี่ยก็คือคล้ายๆ clan clan หนึ่งหรือว่าเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งของเกม นะครับของเกมนะย้ำนะของเกมมันจะมีช่องแชทเพิ่มขึ้นมาเป็นช่องแชทของ Shadow อย่างเงี้ยนะครับอ่าซึ่งใน Shadow จะมี quest ใน Shadow แยกย่อยอีกมากมายนะครับแล้วจะสามารถเข้า Dark Clan ได้ด้วย หรือ clan ที่เพื่อนๆสร้างมานั่นเอง ถ้ายังไม่ได้ทำ Shadow ก็จะยังไม่สามารถเข้า clan ได้ แล้วเขาบอกว่าเจ้าตัว Quest Lottery Shadow สามารถทำได้ตั้งแต่เลเวล สี่สิบสาม ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าข้อมูลนี้ผิดพลาดเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกได้ นะครับก็ประมาณนี้ครับในการทำ quest Lottery นะครับอย่าลืม สาม เวลาต้นคลิปที่ผมบอกนะครับรับแล้วก็รอว่าถูกหรือเปล่าถ้าไม่ถูกก็รออีกเวลานึงแล้วก็มารับต่อเรื่อยๆครับจนกว่าจะถูกไม่งั้นไปหาเพื่อนที่มีหินน่ะนะครับที่เปิดกล่องอ่ะนะครับมาชวนเรานะครับวิธีการชวนอันนี้ผมยังไม่เคยเหมือนกันนะครับยังไงก็อ่ะฝากด้วยครับกับคลิปคลิปนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้กันด้วยนะแชร์แล้วก็อาจจะกดไลค์ให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆชอบลืมกดไลค์ให้ผมตลอดเลยนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับมาดูกันนะครับพบกันที่ live stream ทุกๆสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับสวัสดีครับ